พี่บดกาแฟมาเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาต้ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเช้านี้ที่ นะครับบ้านปลายไม้ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับกับคุณเอ็มเจ้าของร้าน วันนี้แก จะมาโชว์วิธีการชงกาแฟนะครับการดริปกาแฟ
อันนี้เป็น
ก็
ต้มครับ
อ๋อนี่เป็นต้มเนาะ
ต้มโมกาพอต
อ๋อมอคคพอต
ให้พี่เขาชิมครับ
ก็อุปกรณ์การ อย่าบังเลย
ขอโทษจ้ะ
ก็จะมีอุปกรณ์นะครับในเรื่องของการดื่มกาแฟมันก็จะมีขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกก็คือในเรื่องของ การบดนะครับมันก็จะมีเครื่องบดกาแฟนะครับตัวนี้ ก็มี2ตัวนะครับ3ตัว
อันนี้รุ่นเก่า
ที่ร้านมีเยอะนะครับรุ่นเก่าเป็นยี่ห้อเปอร์โยเนาะ
ใช่ครับไปอยู่ฝรั่งเศส
ก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็มีเป็นโครเมียมนะครับโครเมียมอันนี้ราคา ก็มาที่ร้านนี้ได้นะมีให้นะครับมีให้จำหน่ายมีจำหน่าย <laughs> ก็ วิธีการก็คือเทกาแฟนะครับทำการคั่ว ที่จริงมันมีเครื่องคั่วใช่ไหมไอ้ที่เขาเรียกกัน
เขาคั่วมาแล้วครับของผมนี่คั่วมาแล้วใช่
อันนี้คั่วมาแล้วนะสำเร็จรูป ก็เนี่ยจะโชว์วิธีการบดกาแฟนะ อันนี้จะเป็นเครื่องเป็นรุ่นสแตนเลสนะครับที่เจ้าของก็ใช้อยู่ หลักการก็ง่ายๆนะครับเทกาแฟใส่มันจะมีช่องอยู่ นะครับตรงนี้ก็เทตวงตามที่เราต้องการ ก็จะมีถ้วยตวงเนาะ แล้วก็ใส่แล้วก็ เป็นบดมือนะครับแมนนวล ใช้กำลังนิดนึงบีบ ใช้ ขาบีบให้แน่น ได้ยินเสียง ต้องของแข็งแรงนิดนึงนะครับ <laughs> ก็กาแฟก็จะหล่นลงไปในเก๊ะนะครับจะมีเก๊ะ จนฟรีนะครับเรียบร้อย ดูความละเอียดนะครับ ละเอียด
ละเอียดยิบเลย
ว้ายควันเข้าตา
เชฟ
โอเค
มานี่เลยครับทีนี้เราก็จะ พี่เอากาแฟใส่ไปในนี้ ที่เราบดได้
อันนี้เป็น ถ้วยเลยสำหรับดริปเนาะ
ใช่สำหรับต้มครับ
อันนี้เป็นต้มนะครับต้มแล้วก็ใช้แรงดันของไอ้น้ำเนาะ
ใช่
อันนี้ก็จะแฝตวงเนาะ
ใส่เลย
มันจะมีที่หกไหม
เดี๋ยวนะผมเอาช้อนมาให้
ที่กันหกไหม
นี่ นะ เราก็เก็บแสงลงไป
อุปกรณ์มีเยอะนะครับอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกอันนี้เป็น ชุดสำหรับ
อันนี้อะไร
ชุดนี้เป็นชุดต้มนะครับ ราคาก็อยู่นะหลักประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 นะครับตัวนี้ อันนี้ชุดต้ม เราก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็จะเปิดแก๊ส
แต่ว่าชุดต้มอย่างนี้น่ารักกว่า
ชุดต้ม
นี่ชุดต้มอันนี้
เนี่ยเราจะมีกา
<laughs> ชุดต้ม <laughs> ชุดต้มกาเรา น่ามีมันเทศย่างเนาะ มันญี่ปุ่นย่าง
เดี๋ยวรอช้อนนิดนึง อันนี้ก็จะมีแก้ว อันนี้ซื้อให้
นี่แก้วนะ
300 กว่าบาท
อ๋อแก้วตวง
อันนี้ซื้อให้แม่นางนะครับเขา คอกาแฟ แต่ไม่ค่อยลงทุน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เราไม่ดื่มกาแฟแต่เราก็ลงทุนนะ
เรามีป่าคอยปี
โอ้ ก็จะตวงพอดีพอดี
ใส่หมดเลยนะครับ ใส่หมดเลย
แหมเหมือนมืออาชีพนะ
ช้อนแบบนี้หายากกัน
ช้อนสังกะสี
ช้อนวัดสมัยก่อนช้อนวัด
อุปกรณ์ที่ใช้นะต้องเป็นอุปกรณ์ที่อายุอานาม
เท่ากับคน
ราวๆกับเท่าๆกับผมนี่แหละ
ตู้กับคน
<laughs> ไม่งั้นไม่ขลังเนาะ
ใช่
ไม่ใช้ช้อนใหม่ๆไม่ได้ครับพวกแตนเลสพวกอะไรเนี่ยรสชาติกาแฟมันจะเสีย เราก็ปาดหน้าเนาะเรียบแป้เนี่ย เหมือนผมเลย เรียบแป้ โอเค
ครับผม ง่ายๆไม่ยุ่งยาก
ครับสำหรับเครื่องบดนะครับ รุ่นเก่าๆที่นะไม่เคยเห็นที่ใครไม่เคยเห็นนะมีนะที่ร้านมีที่บ้านปายไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการ ต้มกาแฟนะ มันก็จะใช้ความดันของไอ้น้ำนะครับมันก็จะเริ่มจนถึงขั้นเดือด แล้ว ในส่วนความร้อนก็จะ ไอ้น้ำขึ้นมาแล้วความร้อนก็จะทำปฏิกิริยากับกาแฟนะครับค่อยๆละลายในส่วนของ
มันได้บรรยากาศนะ
กาแฟนะครับ เราจะได้บรรยากาศตรงนี้แหละ
การรอคอยฝึกความอดทนนะ
ครับในเรื่องของการดื่มกาแฟนี่ต้องถามผู้รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ครับ
ผู้รู้นี่ผู้รู้
ผู้รู้
<laughs> นี่ผู้ดื่ม นะผมเป็น
ชอบไอ้นี่ยังเลยเนี่ย
อันนี้เป็นเอาอย่างนี้
สามเศร้า
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้
อุ๊ย
เป็นที่ระทึก ก็มาทั้งทีมาเจอกัน
โอ้
อันนี้เดี๋ยวสามขาทิ้งไว้เดี๋ยวทำใหม่
เดี๋ยวตอน มาครั้งหน้าจะได้ใช้เลย
ใช่มาทีหลังก็ไม่ต้องหิ้วมาไง
ไม่ต้องยุ่งมา
นั่นเรียกว่าสามเศร้านะ
สามเศร้า
เพราะว่ามันไม่ไกลมาถ้า
สาม
สามเศร้า
สามเศร้าเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนเป็นสามอะไรดีครับ
นะ
สามสหายเหรอเออใช่สามอะไร
ก็เป็น
สามเกลอ
สามเกลอดีกว่าเนาะ สามเกลอ
สามเกลือสามสัมพันธ์สามมิตรภาพ
อะไร นั่นแหละ ใช่พอดีเลย เพราะว่า
<laughs>
ถ้าสามเศร้าดูแล้วเศร้านะฟังแล้วมัน
เพราะ เหมือนว่าเราจะต้อง ขี่แลนมันไปกลับสองคันเลยนะ
เอาที่พี่สบายใจอะ
ตอนนี้กำลังจีบนะครับเจ้าของปลายไม้อยู่ มีแลนด์โรเวอร์กระบะ มองแล้วบาดตาบาดใจนะครับ
พี่เดี๋ยวมันจะฉีดกาแฟอ่ะมันเริ่มมาแล้วมันจะฉีดกาแฟขึ้นมาเดี๋ยวเริ่มมา
ดูมันเริ่มนะพอความร้อนมันก็จะเริ่มดันแล้วครับดัน
อืม
ไม่ต้องตกใจนะครับมันจะมีเสียงมาพี่
ฟีดเดี๋ยวมันก็ฟีด อย่าบัง เนี่ย นี่เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นเตาแก๊สชุดต้ม กาแฟจะอยู่ระหว่างกลางนะครับระหว่างกลางระหว่างข้างล่างก็จะเป็นน้ำข้างบนก็จะเป็น ในส่วนของตัวรับ กาแฟนะครับ มันก็จะดันผ่านกรองขึ้นมา
ใช่เดี๋ยวระหว่างรอกาแฟเราชมบรรยากาศรอบๆก่อน
เดี๋ยวจะมี <laughs>
คงอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงแป๊บเดียว
นี่ชอบมากเลยกองไฟกองฟืนเนี่ย นี่พี่เสียงนี่ได้ละได้ละ
อันนี้ก็เอาสามขานะครับมาจาก
อ
ได้ยินเสียงกาแฟนะครับดันขึ้นมา
ืม
โอ้โหไอน้ำ
ไม่ยิงไปไกลแล้ว ทานได้เลยครับแค่ปิดไฟ
นั่นแหละ ไฟอ่อนๆหรือว่ากลางๆกลางๆอะนะ
ไฟก็ประมาณเปลวประมาณก้นของกา ได้แล้วครับ จับที่หัวกาดินได้เลยนะครับ
หอมเลยหอมหอมแก้วใหม่เลยเอาแก้วนี้
นี่นะครับ
อ่ะพี่จับให้หน่อย
น้ำผึ้งทรายแดงทรายขาว ครับเติมน้ำร้อนเพิ่มก็ได้เลยนะครับ
พี่จับ ไลฟ์สดอยู่ จับให้หน่อย
โอ้โหต้องมาไลฟ์สดอีก
เดี๋ยวขอเป็น น้ำตาลทรายแดง
ครับทุกคน
นั่งครับนั่ง
เดี๋ยวผม
อ๋อ
น้ำแข็ง
ละ
เออ
มาเอาแขกมาแล้วเหรอ
ดูน้ำแข็งก่อน
เช้านี่วันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็ แขกเริ่มเข้าแล้วครับสำหรับ
แก้วน่ารัก
เจ้าของร้านก็ต้องไปต้อนรับนะครับ เราก็ตอนนี้ก็ วุ่นวายอยู่การ ต้มกาแฟนะครับ
ไม่น้ำตาลทรายแดง
อุปกรณ์ต้มกาแฟก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า มีหลากหลายนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการ นะเป็นดริปนะครับตัวนี้เป็นตัวดริป นี่ต้ม ต้มผ่านในน้ำอันนี้ดริปเนี่ยค่อยๆเทแล้วก็ อันนี้เป็นกลานะครับ
ก่อนนอนก็กาแฟ <laughs> ตื่นเช้าก็กาแฟ พี่
กินกาแฟทั้งวัน
พี่มีช้อนไหมขอช้อน
อันนี้ช้อนชงมันต้อง
อันนี้เลยเนาะ มันใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่แล้ว
อันนี้ช้อนกาแฟอันนี้แก้วนี่ช้อนกาแฟค่ะอันนี้แก้วกาแฟ
เอ้า
<laughs> balance กันมาก โอ้โห
ว่าควันเข้าตา อาจจะมาจนกันอยู่นี่
อือหือ
เอามาโทรเลยตอนนี้ ขออนุญาตตัดสายนิดนึงนะครับเพราะว่า
สวยงามมากบรรยากาศยามเช้า
ก็เมื่อคืน นะครับก็ค้างที่นี่นะครับ มาก็มาเจอ คุณเอ็มนะเจ้าของร้านก็ได้นั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ กางเต็นท์นอนนะครับก็ บริเวณที่กางเต็นท์ก็พอดีพกเต็นท์มาด้วย หลับสบายครับอากาศเย็น นะเพราะว่าข้างล่างนี่ก็จะเป็นติดกับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับติด นะเดินลงไปก็ประมาณ
พี่นั่งลมควันเลยนะ
โอ้ยเหมือนหมูลมควันเลย เดี๋ยวขออนุญาต
เบี่ยงมาหน่อย
แสบตามันควันเข้าตาเนาะ ก็นอนที่บรรยากาศนะครับเย็นๆสบายลมชิวๆนะชิวเหมือนเดิม นะตอนนี้ก็มี นะลูกค้าแล้วก็ เข้ามานะครับที่บ้านปลายไม้นะครับก็ ใครจะมานะครับก็ ปักหมุดมาเลยนะมีที่ ตั้งแมปแล้วก็เขียนคำว่าบ้านปลายไม้นะครับ ปลายปอปลาสระอายอยักษ์นะครับไม่มีลอลิงนะปอปลาสระอายอยักษ์บ้านปลายไม้ ก็ห่างจากขอนแก่นนี่ก็ประมาณสัก นะก็เกือบ100 โล นะเข้าตัวเมืองขอนแก่นแล้วก็วิ่งตรงมาแล้วก็ถึงแยกเลี้ยวซ้าย มันGPS ก็จะบอกมาตรงเป๊ะเลยนะครับตรงเป๊ะ แต่สำหรับช่วงนี้ก็ ลงขอนแก่นนะครับก่อนถึงขอนแก่นก็จะทำทางอยู่ช่วงหนึ่งก็จะมีการ จราจรที่ค่อนข้างที่จะติดขัดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาที่ ในส่วนของจากขอนแก่นมาที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ จะมีทำถนนนะครับทำถนนแล้วก็ ในเลนที่ขามานะครับมาปลายไม้นี่ก็จะ ค่อนข้างที่จะติดขัดนิดหนึ่ง อาจจะทำความเร็วได้ไม่ดังนั้นเผื่อเวลามานิดนึงครับเพราะว่าร้าน จะปิดที่6 โมงนะครับก็เปิดทำการเช้าจนถึง6 โมงแต่ว่า สำหรับสมาชิก Land Rover นะครับ Land Rover ก็ น่าจะนะครับ ปลอดตลอดนะเพราะแกจะอยู่ที่นี่ตลอดนะส่วนใหญ่ก็บางครั้งแกไม่ชอบพกมือถือ แกก็เลย แต่มาแล้วก็เจอแกตลอดนะแกจะนอนอยู่ที่นี่พักอยู่ที่นี่ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ แขกจะเยอะนิดนึงนะเสาร์อาทิตย์ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เขื่อน นะในส่วนของเขื่อน อุบลรัตน์นี่จะเป็น เขื่อนที่มีหาดนะครับหาด เขาเรียกว่าหาดบางแสนสอง ตั้งชื่อว่าบางแสนสองนี่ก็คือหมายถึงว่าเขาจะ มีหาดสำหรับให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำ นะตอนนี้น้ำเยอะนะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะเนี่ยมองดูก็จะเห็นเป็นหาดบางแสนสองอยู่ใกล้ๆเลยนะติดกันห่างกันประมาณสัก700-800 เมตร ก็ถ้าจะมาก็เมื่อคืนนี้ก็ไป นั่ง ทานข้าวนะครับข้าวเย็นที่ หาด บางแสนสองนะตอนประมาณสัก2 ทุ่ม นะ ก็แล้วก็มาค้างที่ นะบ้านปลายไม้นะครับในส่วนของบ้านปลายไม้นี่ก็คือเป็นโลโก้นะเป็นบ้านที่ นะเป็นบันไดวนนะครับบันไดวนบันไดไม้ขึ้นไปแล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะมีพวกกาแฟแล้วก็มีพวกอ c เซสซอรี่ที่ ถ้า ท่านใดต้องการนะครับในส่วนของอุปกรณ์การ ดื่มกาแฟนะครับก็จะ มีทั้งกาแฟจำหน่ายแล้วก็อุปกรณ์ถ้าใครสนใจก็จะ อยากเอา อุปกรณ์มาด้วย ตัวนะ
ตัวนี้นะ
อันนี้เป็นเครื่อง นะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องบดนะครับเครื่องบดกาแฟ ที่ ใช้บดสำหรับบดกาแฟนะก็จะมีช่องที่เติมนะสำหรับกาแฟเม็ดนะครับเราคั่วมาเรียบร้อยแล้วก็เทใส่นะตามปริมาณที่ต้องการ แล้วก็หมุน นะตัวนี้เป็นยี่ห้อเปโยนะครับ สีนี้เป็นสีที่ หายากนะครับหายากสีแดงสีน้ำเงิน นะตัว body ที่เป็นสีรุ่นเก่านะครับอายุเยอะมาก ตัวนี้ก็จะเป็น นะ เครื่องต้มกาแฟนะครับต้มกาแฟก็คือ นะก็ อันนี้ก็จะเป็น นะเตาแก๊ส พกพานะครับกระทัดรัด ใช้สำหรับพกพา ในส่วนของกานะครับตัวนี้ก็เป็นกา นี่เป็นกาน้ำร้อนนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะดริปกาแฟ เราก็จะต้มน้ำร้อนใส่แล้วก็ค่อยเทตรงนี้ในส่วนนี้ก็คือจะมีเครื่องดริปนะครับ มาดูหน่อยดิ เนี่ยดริป กรวยแหละไอ้ตัวนั่นแหละ
อันไหนอันนี้เหรอ
เอาแก้วมาด้วย อันนี้เป็น อุปกรณ์การดริปกาแฟนะครับ
แก้วไหน
ก็จะกาแฟเทใส่แล้วก็น้ำร้อนค่อยๆนะก็คือ เคล็ดก็คือว่าเจ้าตัวดริปเนี่ยก็คือจะวางบนแก้วนะครับแล้วก็เราก็จะเอากาแฟ แล้วเราก็จะใช้กาเนี่ยอุปกรณ์ค่อยๆ นะ ขั้นแรกก็คือรินเพื่อให้กาแฟมันชุ่มนะแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพราะว่า ให้น้ำร้อนนะครับทำปฏิกิริยากับตัวกาแฟ นะไม่ใช่รินโจ้ลงไปเลยทีเดียวนะมันเป็นการผ่านเฉยๆแต่ว่าเรารินให้ชุ่มก่อน แล้วก่อนที่จะใช้น้ำร้อนรินจริงก็คือให้กาแฟ สุกซะก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆรินไปทีหลังทิ้งไว้สักพักหนึ่งรินให้มันชุ่มครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำจากคุณเอ็มนะครับเจ้าของร้าน บ้านปลายไม้นะครับ อ c เซสซอรี่เยอะก็มีใช้น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดง นะใครต้องการความหวาน เดี๋ยววันนี้ก็จะ นำกลับไปสักชุดหนึ่งนะครับเพื่อ เอาไป ให้ แม่นางใช้ที่บ้าน นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะ แต่ผมชอบชุดนี้นะครับ
โบราณ เขาโชว์หรือว่าขายฮะ
5,900 ตัวเดียว
เท่าไหร่นะ
5,900 ครับ
โอ้
สำหรับตัวนี้อุปกรณ์อันนี้ก็จะมีตัวใหม่อันนี้ตัวนั้นอย่าอันนี้นี่ที่แกใช้นะครับตัวนี้
ไปต้ม
ไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวต้มเนี่ยเอาตัวต้มไหมเนี่ยตัวนั้นแหละ2,800เนี่ยอย่า เอาไหม ให้เลือกหรือจะเอาแค่นี้ดิบ เอานี่เนาะผ่านนี่คือ
เอาดิบดีกว่า
เดี๋ยวครับอันนี้เอาไหมไม่ต้องเอาเนาะ
หนักนะ
เดี๋ยว
แพงเนาะ ของเก่าเนาะมันมูลค่า
<laughs> ของเก่า แต่น่าเก็บน่าสะสมนะครับพวกนี้สีแดงสีน้ำเงิน นะในส่วนของ อันนี้ ในส่วนของ นี่ของผมนะครับ เป็นชานะครับเอามาจากบ้านเลยนะครับผม ไปไหนคือต้องติดเพราะว่าเป็นคน คือ เราค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายนะครับไปที่ไหนปั๊บผมก็กางสามขาก่อไฟแล้วก็ต้มกา นะต้มน้ำ ชาก็อยู่ข้างในนะครับอยู่เราไม่เคยทิ้งนะครับชาที่ใช้ ก็จะอยู่ในกาตลอดรู้สึกร้อนแล้ว ร้อนแล้วครับ อยู่ใกล้ไฟด้วยใส่เสื้อหนาว เมื่อคืนหนาวครับก็เลย ก็จะอยู่ที่บ้านปลายไม้สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ก็จะไป ชมบรรยากาศแถวๆหาด บางแสนนะครับบางแสน2ที่เขื่อนอุบลรัตน์ดูที่ว่า วิถีชีวิตนะครับการเป็นอยู่นะของ ชาวบ้านเป็นยังไงแล้วก็มีการพัฒนายังไงเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว ก็จะ ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่ จะเที่ยว มาถึงทั้งทีนะครับ ใช้เวลาขับรถประมาณ4ชั่วโมงนะครับเพราะว่า รถติดก็เดี๋ยวจะให้คุ้มนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาทานข้าว นะข้าวเช้าอาจจะ เป็นไงกาแฟ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อ่ะก็ เช้านี้ก็ คงจะ เจอกันเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ก็จะนั่งไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกับ เจ้าของร้านคงได้ไม่นานนะเพราะว่าแขกเดี๋ยววันนี้แขกน่าจะเยอะแล้วก็เราก็จะไม่รบกวนนะครับก็ปล่อยให้ คุณเอมเขารับแขกนะครับรับแขกรับไป ลูกค้า ส่วนเราก็จะนั่ง ชิวๆไปสักพักหนึ่งนะเพราะวันนี้ถ้าสายๆเราก็แดดน่าจะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะเพราะว่าอากาศ ตามกรมอุตุว่าวันที่20เนี่ยอากาศเราก็จะลงอยู่ประมาณ 2-3 องศา
จะหนาวเหรอ
ฮะ
จะหนาวลง
ก็ประมาณ 2-3 องศาก็คง แต่กลางวันก็คงจะ ร้อนเหมือนเดิม <laughs> ผมว่า ถึงจะลง 2-3 องศาแต่กลางวันนะแต่ว่ากลางคืนมันจะลงแต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวก็คือจะได้ไปดู Land Rover นะครับ Land Rover ตัวที่ นะของ คุณเอ็มเขาจะมีคันหนึ่ง นะเดี๋ยวจะ ก็ดูช่วงวัดใจนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดื่มชานะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ